หนึ่งในสิ่งที่ไม่ถูกกันอย่างแน่นอนของโลกเรานี้นอกจากน้ำไม่ถูกกับไฟนะครับ มันก็คงจะเป็นเรื่องราวของการที่พวกอาหรับเนี่ย เขาไม่ถูกกับอิสราเอลนะครับ เพราะแบบถึงแม้ว่าดินแดนอาหรับแต่ละดินแดนเนี่ยเขาจะอยู่กันห่างไกลก็ตามนะครับ แต่พอพูดถึงเรื่องราวของอิสราเอลปุ๊บเนี่ย พวกเขาก็จะพยายามหันมาช่วยกัน แล้วก็แบบพยายามจะต่อต้านอิสราเอลกันอยู่ทุกเมื่อเลยนะครับ แต่ทว่าแบบทำไมกันล่ะ พอถึงช่วงเวลาที่กำเนิดสงครามปาเลสไตน์ยกตัวอย่างไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่อิสราเอลเนี่ยเขาได้เข้าไปบวกกับฉนวนกาซาจนจะเรียกได้ว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันได้อยู่แล้วนะครับ มันกลับไม่มีชาติอาหรับชาติไหนนะที่ได้ช่วยรับชาวปาเลสไตน์เข้าไปอย่างจริงใจนะครับ แต่กลับปล่อยให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยได้อยู่ในฉนวนกาซาแล้วก็โดนบอมกันไปหนำซ้ำนะครับ ชาติใหญ่ๆอย่างอาหรับหรือแม้กระทั่งองค์กษัตริย์ของประเทศจอร์แดนเองซึ่งเป็นอาหรับเหมือนกันเนี่ยก็ยังได้ออกมาประกาศบอกเลยว่า พวกเขาเนี่ยจะไม่รับหรือไม่ปล่อยให้พวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ได้เข้ามาในบ้านเขาเลยแม้แต่ก้าวเดียวนะครับ ทั้งๆที่ไอ้พวกนี้เขาเป็นอาหรับเหมือนกันไม่ใช่เหรอ คืนนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะทำไมอาหรับจะไม่ช่วยอาหรับด้วยกันแล้วเหรอ เราก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไปนะ เพราะว่าเบื้องหลังของเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีทั้งเหตุผลแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานที่มันทำให้ชนชาติอาหรับต่างๆนะครับ เขารู้สึกขยาดที่จะไม่รับพวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์เนี่ยเข้าไป ซึ่งความ dark เหล่านั้นมันจะมีอะไรกันบ้าง เราก็มาฟังกันเลยดีกว่านะครับ กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ โดยก่อนจะไปฟังคลิปนี้กันนะครับ แอดก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทำใจให้เป็นกลางกันหน่อยแล้วกัน เพราะแบบพอเวลาพูดถึงปัญหาความขัดแย้งอะไรกันเกี่ยวกับประเทศพวกนี้ทีไรนะ มันจะต้องมีคอมเมนต์มาแบบถ้าไม่อวยก็มาด่ากันราวกับเชียร์บอลอะไรกันอย่างนั้นเลยนะ คือเอาจริงๆไอ้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศอะไรทุกที่เนี่ย มันไม่ได้มีความเป็นขาวเป็นดำคือใครเป็นฮีโร่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเป็นตัวร้ายอย่างชัดเจนเลยนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นในเรื่องของอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยไอสิ่งที่อิสราเอลหรือว่าผู้นำของอิสราเอลเขาได้ไปทำเอาไว้กับชาวปาเลสไตน์เนี่ยมันก็เรียกได้ว่าโหดร้ายระดับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่น่าจะด้อยไปกว่าแบบตอนที่ชาวยิวอ่ะได้เคยโดนพวกนาซีฆ่าอะไรกันเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าในมุมมองกลับกันทางปาเลสไตน์เนี่ยเขาก็ได้มีอะไรบางอย่างที่แบบแอบไม่น่ารักซ่อนอยู่เหมือนกันนะที่เอาเป็นว่าเมื่อปรับความเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับโดยจุดเริ่มต้นทั้งหมดของเรื่องราวผู้อพยพชาวปาเลสไตน์นะครับ มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด หรือว่าเป็นปีแห่งการสร้างชาติอิสราเอลนะครับ ที่หลายๆคนซึ่งตามช่องเรามานานเนี่ยก็คงจะรู้แล้วว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นนะ ก็คือพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองได้จบลงแล้วชาวยิวโดนเข่นฆ่าอะไรอย่างกระจายเยอะแยะเนี่ยมันก็เกิดการอยากจะหาที่อยู่ใหม่ให้กับชาวยิวนะครับ โดยไอ้พวกฝรั่งตะวันตกที่ก็อยากจะขจัดชาวยิวออกจากชาติอยู่แล้วเนี่ยก็ไปรวมหัวกันกับพวก elite ของอิสราเอลที่เขาอยากจะสร้างชาติขึ้นมาใหม่ ซึ่งตอนแรกก็เล็งหาอยู่ว่าที่ไหนดี สุดท้ายเนี่ยก็ดันไปสำเนียกประวัติศาสตร์พันกว่าปีของเขาได้นะครับว่าเมื่อหลายพันกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยโดนไล่ออกมาจากดินแดนที่ปัจจุบันมันเป็นปาเลสไตน์ดังนั้นเองเขาก็ควรจะกลับไปที่บ้านเขาซึ่งบรรพบุรุษเขานู้นน่ะเคยอยู่สิมันก็เลยได้เกิดการส่งชาวยิวจำนวนมากนะครับเข้าไปยังพื้นที่ปาเลสไตน์แล้วก็ไปเอาเนื้อที่บ้านของชาวปาเลสไตน์ซึ่งเป็นชาวอาหรับเดิมน่ะให้กลับมาเป็นของพวกเขาเลยครับผมแล้วก็ทำสงครามต่างๆนานาซึ่งผลก็คือมันทำให้ชาวปาเลสไตน์ที่เป็นชาวอาหรับกว่า เจ็ดแสน คนหรือว่าสัดส่วนประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปาเลสไตน์ทั้งหมดเนี่ยนะ ก็จำเป็นจะต้องอพยพไปหาถิ่นฐานที่ตั้งใหม่ภายในชั่วข้ามคืนกันเลยล่ะครับผมซึ่งผลก็คือมันก็ได้ก่อให้เกิดการล้มตายจำนวนมากของชาวปาเลสไตน์เป็นยวงเลยนะเนื่องจากว่าไอการจะย้ายที่ไปที่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำง่ายๆใช่ไหมคือแบบเราเราบางทีจะไปเที่ยวต่างประเทศเพียงแค่อาทิตย์กว่าเนี่ยเรายังต้องใช้เวลาจัดกระเป๋ากันเป็นวี่เป็นวันเลยนะครับแล้วนี่ผู้คนปาเลสไตน์ที่เขาได้โดนสั่งให้ย้ายบ้านในชั่วข้ามคืนเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเขาจะมีเวลาเตรียมของทันไหมล่ะก็คือปาเลสไตน์แต่ละคนนี่กลายเป็นไอ้บ้าห่อฟางนะครับขนข้าวขนของรถราอะไรทุกอย่างที่เขาพอจะหาได้ตอนนั้นเนี่ยก็ยกขึ้นไปแล้วก็ใช้ทั้งสองแรงขาแรงแขนเขาเนี่ยเดินไปนะครับคือด้วยความที่ปาเลสไตน์ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะร่ำรวยมีรถกันทุกคนเนี่ยนั่นแหละครับมันก็เลยได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มีคนปาเลสไตน์เนี่ยได้ล้มตายกันระหว่างทางเพียบเลยจนพวกปาเลสไตน์นะครับเขาได้มีชื่อเล่นสำหรับเหตุการณ์นี้ว่า นักบาหรือแอดก็ไม่แน่ใจว่าแอดอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่ว่ามันจะแปลว่าโศกนาฏกรรมหรือความหายนะอะไรประมาณนั้นแหละนั่นแหละเพื่อนๆก็ลองเอาไปคิดดูแล้วกันว่าเหตุการณ์มันจะหนักหนากันขนาดไหนนะครับเขาถึงได้ให้ชื่อเล่นนี้มา ที่พอหลังจากพวกผู้อพยพปาเลสไตน์เขาได้แห่ออกไปเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปที่ไหนเขาก็ไปยังดินแดนซึ่งแบบมีความลักษณะใกล้เคียงกันอย่างพวกชนชาติอาหรับเหมือนเหมือนกันเนี่ยแหละเพื่อหวังว่าจะไปพึ่งใบบุญของพวกชาติอาหรับอื่นๆว่าแบบกากีนางหรือเป็นอาหรับเหมือนกันแล้วก็ช่วยเหลืออัวหน่อยใช่ไหมครับผมซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยพวกผู้อพยพปาเลสไตน์นะครับก็ได้การตอบรับมาดียังเหลือเชื่อครับผมก็คือพวกชาติอาหรับต่างๆไม่ว่าจะอิรักซีเรียเลบานอนจอร์แดนอะไรเนี่ยก็ให้ความต้อนรับเขาอยู่แบบอย่างดีเนืองๆเลยนะแต่ว่า ในตรงนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นอะไรที่แปลกๆอย่างหนึ่งก็คือเขาน่ะมีการแบ่งแยกชาวปาเลสไตน์เอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับคือไม่ให้ชาวปาเลสไตน์เนี่ยได้เข้ามารวมกลุ่มกับพวกอาหรับท้องถิ่นแล้วก็มาหลอมรวมเป็นกลุ่มอะไรเดียวกันแต่ว่ามันจะมีการสร้างอาณาเขตให้เป็นแบบเป็นแคมป์ผู้หนีภัยหรือเป็นเรือนผู้หนีภัยอะไรก็ว่ากันไปนะครับให้กลุ่มปาเลสไตน์เนี่ยก็ได้ไปกระจุกกระจุกตัวกันอยู่ตรงนั้นครับผมซึ่งสาเหตุที่พวกประเทศอาหรับได้ทำแบบนี้ไปในตอนแรกเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาได้เกลียดชาวปาเลสไตน์หรอกนะแต่เพราะพวกเขาเชื่อว่าไอเหตุการณ์เนี่ยที่ปาเลสไตน์ได้อพยพหนีออกจากประเทศมาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ชั่วคราวครับผมที่เดี๋ยวอีกหน่อยปาเลสไตน์ไปตกลงเจรจาอะไรกับอิสราเอลรู้เรื่องเนี่ยพวกปาเลสไตน์ก็จะได้ดินแดนคืนและเขาก็จะสามารถโยกย้ายกลับไปยังที่บ้านเดิมของเขาเนี่ยได้ในสักวันหนึ่งนะครับแต่ปัญหาก็คือไอ้สักวันหนึ่งที่พวกเขาได้คาดหวังกันทั้งชาวปาเลสไตน์และอาหรับเนี่ยมันก็ไม่มาถึงสักทีนะครับมันก็เลยได้ก่อให้เกิดไอ้พวกกลุ่มผู้อพยพเนี่ยได้เริ่มปักหลักถิ่นฐานกันอยู่ตรงดินแดนที่เขาได้อพยพย้ายหนีไปในชาติอาหรับเนี่ยแหละแล้วก็ขยายพงพันธุ์กันจากตอนแรกที่อพยพหนีออกมาแค่ เจ็ดแสน ใช่ไหมจนกระทั่งตัวเลขในปัจจุบันนี้นะมันกลายเป็นหกล้านคนกันแล้วนะครับผมมันก็เลยได้ทำให้กลุ่มผู้อพยพชาวปาเลสไตน์นะครับเป็นกลุ่มจำนวนผู้อพยพที่มากที่สุดของโลกแล้วก็เก่าแก่ที่สุดของโลกกันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งพอพวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์เขาได้ไปอยู่กันในดินแดนอาหรับอื่นๆกันอย่างเนิ่นนานแล้วใช่ไหมครับพวกเขาก็เริ่มมีการแบบพัฒนาแคมป์ที่อยู่ของเขาขึ้นมาจากบางที่ที่เป็นแบบแคมป์เต็นท์กากๆอะไรตอนนี้ก็เริ่มเป็นตึกคอนกรีตหรือว่าเป็นย่านชุมชนกะเหรี่ยงอาหรับอะไรกันแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมเพราะว่าพวกผู้อพยพต่างๆเนี่ยก็เริ่มท้อแล้วว่าไอเหตุการณ์ที่พวกเขาจะได้สามารถกลับไปอยู่ในเร็ววันได้เนี่ยมันก็ไม่มาถึงสักทีนะครับผมแต่กลับกันมันกลับมีเรื่องที่แย่ลงอีกครับผมก็คือในช่วงประมาณสองทศวรรษหลังจากนั้นที่มันก็ได้มีสงครามหกวันซึ่งได้เกิดขึ้นระหว่างชาติอิสราเอลกับชาติอาหรับต่างๆในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ผลของสงครามก็คืออิสราเอลก็ได้ชนะในสมรภูมินี้แล้วมันก็เลยทำให้ไอ้ปาเลสไตน์อีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้อพยพออกมาจากอิสราเอลนะก็โดนขับไล่ออกมาเพิ่มครับเป็นประมาณ สามแสน คนบวกบวกกันเลยทีเดียวซึ่งส่วนที่หนีอพยพมาเนี่ยก็จะไปกระจุกรวมกันที่ไหนล่ะก็ไปกระจุกรวมกันยังชาติอาหรับเดิมๆอย่างเลบานอนซีเรียแล้วก็จอร์แดนกันเนี่ยแหละครับผมซึ่งไอเดียในการรับผู้อพยพตอนนี้มันก็เป็นเหมือนเดิมเลยก็คือเขาหวังว่าไอ้ความพ่ายแพ้ของชาวอาหรับในครั้งเนี้ยมันก็คงเป็นความพ่ายแพ้ที่ไม่จีรังหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยเนี่ยอาหรับก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาได้แล้วก็จะไปบวกอิสราเอลแล้วก็จะเอาพวกปาเลสไตน์ที่เคยอพยพมาเนี่ยกลับไปยังปาเลสไตน์ได้เหมือนเดิมนะครับในตอนนั้นเองชาติอาหรับต่างๆก็เลยได้เปิดแคมป์ผู้ลี้ภัยให้พวกปาเลสไตน์ที่ได้อพยพมาเนี่ยอยู่กันเพิ่มครับ ซึ่งเรื่องที่น่าเศร้าของเหตุการณ์นี้มันคืออะไรรู้ไหมครับ คือมันจะมีพวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์บางคนที่เขาได้โดนขับไล่มาตั้งแต่รอบแรกนะ เขายังกำกุญแจบ้านเก่าเขาอันเดิมที่อยู่ในดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยอยู่เลยนะครับ โดยหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะได้กลับไปอยู่ในบ้านหลังเก่า แต่ว่าไอ้กุญแจนั้นน่ะมันก็ไม่เคยได้ถูกใช้มาอีกเลย และความชีช้ำของผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ก็คือตลอดเวลากว่าหลากสิบปีที่เขาได้อพยพหนีไปอยู่ยังดินแดนอาหรับต่างๆอื่นๆนะ พวกเขาก็ไม่ได้รับสัญชาติให้กลายมาเป็นพลเมืองของชาติอาหรับนั้นๆเลยนะครับผม ซึ่งผลก็คือมันได้ทำให้พวกชาวปาเลสไตน์อพยพเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนกับกะเหรี่ยงอาหรับที่ได้ไปหลบหลบซ่อนๆอยู่ตามประเทศอื่นๆ แล้วก็ไม่ได้รับความคุ้มครองทางด้านกฎหมาย หรือว่ามีสิทธิเสรีภาพเหมือนกับพลเมืองทั่วไปที่เขามีสัญชาตินะครับผม ยกเว้นแต่เพียงแค่ชาติเดียวก็คือจอร์แดน ที่ในประเทศจอร์แดนเนี่ยมันจะมีเรื่องราวแตกต่างไปนิดหน่อยนะ เนื่องจากว่าจอร์แดนนะครับมันจะเป็นประเทศกลุ่มอาหรับที่เขาได้ให้ผลประโยชน์กับกลุ่มผู้อพยพปาเลสไตน์เนี่ยมากที่สุดแล้วมั้ง โดยเฉพาะไอ้พวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์จากในโซน west bank ของอิสราเอลเนี่ยนะที่มันก็ได้อยู่ใกล้ๆกับจอร์แดนใช่ไหม จอร์แดนก็เลยได้ให้สัญชาติกับคนเหล่านี้ไปนะครับผม ซึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมจอร์แดนถึงเป็นประเทศอาหรับประเทศเดียวที่ได้ยอมทำแบบนี้เนี่ย อันนี้แอดแนะนำให้เพื่อนๆได้ไปฟังในคลิปทำไมถึงไม่มีใครกล้าทำสงครามกับประเทศจอร์แดนที่แอดได้ทำเอาไว้นะ เพราะถ้าให้เล่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะยาวมากนะครับผม แต่นั่นแหละถึงกระนั้นก็ตามมันก็ไม่ใช่ว่า พอพวกเขาได้ไปรับสัญชาติเป็นคนจอร์แดนแล้วเนี่ย พวกเขาก็จะได้อยู่อย่างสุขสบายนะครับ คือพวกเขาเนี่ยก็ยังจะต้องเผชิญกับความท้าทายทางด้านการเมืองหรือว่าความแบ่งแยกเหยียดอะไรที่คนท้องถิ่นเนี่ยก็มองว่าเขาไม่ใช่คนระดับเดียวกันอยู่เนืองๆนะซึ่งอารมณ์มันก็คงจะประมาณแบบ กะเหรี่ยงหรือแรงงานต่างด้าวที่ได้เข้ามาอยู่ในสยามแลนด์แล้วมันก็จะมีอะไรบางอย่างซึ่งบ่งบอกว่าเนี่ยคนท้องถิ่นยังไงยังไงก็ยังได้มองว่าเขาเป็นบุคคลอีกชนชั้นหนึ่งอยู่นะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็คือสิ่งที่ได้เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้อพยพที่เขาได้หนีไปอยู่ในจอร์แดนนะครับที่ก็นับว่าเป็นกรณีที่ดีที่สุดแล้วสำหรับผู้อพยพนะครับผมเพราะว่าถ้าหากเราได้กระโดดจากประเทศจอร์แดนไปยังเลบานอนและกันใกล้ๆเหตุการณ์ความชีช้ำของผู้อพยพชาวปาเลสไตน์นะครับมันก็จะต่างกันไปเลยเพราะนอกจากที่พวกเขาเนี่ยจะไม่ได้มีโอกาสให้รับสัญชาติเป็นพลเมืองเลบานอนแล้วนะพวกผู้อพยพเนี่ยก็จะถูกตัดขาดสิทธิจากการเข้าถึงงานคือให้เป็นแรงงานอะไรเนี่ยก็ต้องโดนคัดกรองอย่างแบบดีเลยคือแบบโอ้เป็นคนปาเลสไตน์แล้วไม่ต้องเข้ามาทำงานอะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทำให้โอกาสในการเจริญเติบโตในอาชีพของเขาเขาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากอีกแล้วพอไม่มีอาชีพมันก็ไม่มีเงินนอกจากนั้นเอง คนอพยพในปาเลสไตน์นะครับก็ยังได้ถูกกักขังอยู่ในบริเวณแคมป์ผู้อพยพเนี่ยอย่างเข้มงวดมากด้วย ซึ่งสาเหตุที่ทำไมพวกเลบานอนเขาต้องทำแบบนี้กับชาวอพยพปาเลสไตน์นะครับ มันก็อาจจะมีเหตุผลมาจากการเมืองภายในของเลบานอนนั่นเอง เนื่องจากชาวเลบานอนเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะเป็นชนชาติอาหรับนะ แต่ว่าข้างในประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นอาหรับที่มีการปะปนกันอยู่หลายศาสนากันเหลือเกินนะครับผมที่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นศาสนาคริสต์มุสลิมนิกายชีอะห์แล้วก็มุสลิมนิกายซุนนีเนี่ยอยู่ในระดับที่พอๆกันเลยนะครับผมซึ่งคนเลบานอนเองตั้งแต่ตอนก่อตั้งประเทศมาเนี่ยเขาก็กลัวว่าไม่อยากให้กลุ่มศาสนาเนี่ยมันได้ลุกขึ้นมาตบกันนะครับคือแบบเดี๋ยวศาสนาอีกศาสนาหนึ่งมองว่าเนี่ยอีกศาสนาเนี่ยได้รับอำนาจมากกว่ามีสิทธิทางการเมืองเยอะมากกว่า ก็จะแห่ขึ้นมาก่อเรื่องความไม่สงบสุขกันใช่ไหมครับผมดังนั้นเองในตอนแรกๆเลยที่เขาได้มีการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาก็เลยได้มีการแบ่งรัฐบาลเอาไว้ให้เป็นสามส่วนเลยคือส่วนนี้ก็เป็นของศาสนาคริสต์ไปคือใครที่ไม่ใช่คริสต์เนี่ยก็จะไม่มาสามารถทำหน้าที่ตรงนี้ของรัฐบาลได้อีกส่วนก็เป็นของมุสลิมซุนนีส่วนก็เป็นของมุสลิมชีอะกันไป คือพยายามคุม balance ของอัตราส่วนประชาชนที่นับถือศาสนานั้นๆไม่ให้มันได้มากเกินกว่ากันไปนะครับผมและนั่นแหละถ้าหากพวกเขาได้รับชาวปาเลสไตน์เข้ามาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นมุสลิมสายซุนนีเนี่ยนะมันก็อาจจะทำให้ประชากรมุสลิมซุนนีเนี่ยได้มีเยอะขึ้นมาในเลบานอนจนกระทั่งอาจจะเสียสมดุลทางการเมืองอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนั่นแหละชาวเลบานอนในตอนนั้นก็เลยได้มีการควบคุมจำนวนของกลุ่มผู้อพยพชาวปาเลสไตน์แล้วก็ไม่ได้ปล่อยให้เขาเนี่ยเข้ามาหลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเลบานอนนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องราวแนวๆเนี่ยมันก็ได้ไปเกิดขึ้นกับชาติอาหรับอื่นๆเหมือนกันที่เขาก็ได้คำนึงถึงเรื่องราวของการเมืองหรือว่าประชากรนั้นก็ว่ากันไปนะครับมันก็เลยได้ทำให้ชาติอาหรับส่วนใหญ่เนี่ยถึงแม้ว่าจะรับพวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์มาแล้วก็ได้ให้ความเอ็นดูให้บริจาคที่อยู่ที่มีกินจนให้ปาเลสไตน์เนี่ยไม่ได้หิวจนไส้กิ่วนะแต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็จะยังกีดกันไม่ให้ปาเลสไตน์เนี่ยเข้ามาหลอมรวมอยู่กับอาหรับอยู่ตลอดเลยซึ่งก็แน่นอนว่ามันก็มีบางกลุ่มของชาวปาเลสไตน์นะครับที่พอได้โดนกีดกันแบบนี้มานานๆใช่ไหมก็รู้สึกทนไม่ไหวอ่ะก็อยากจะกลับไปมีบ้านมีที่อะไรเป็นของตนเองบ้างนะครับผมในเวลาต่อมาเนี่ยกลุ่มปาเลสไตน์อพยพที่คิดถึงบ้านเหล่านี้นะครับก็เลยได้ก่อตั้งตนเองขึ้นมาเป็นองค์กรปลดปล่อยชาวปาเลสไตน์หรือที่เราจะรู้จักกันในตัวย่อของ พี แอล โอ นั่นเอง Palestine Liberation Organization นะครับผมคือสาเหตุที่ต้องพูดได้ยาวๆแบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรหรอกบางคนเนี่ยพอแอดพูดตัวย่อมาเนี่ยก็แอดมันย่อมาจากอะไรพอเราไปให้เป็นภาษาอังกฤษแบบแอดแปลว่าอะไรก็เลยพูดให้มันครบทั้งสามแบบกันเลยนะครับแล้วก็นั่นแหละครับหลังจากตอนนี้ที่กลุ่มปาเลสไตน์เขาได้ก่อตั้งองค์กรปลดปล่อยชนชาติของตนเองขึ้นมาหรือ พี แอล โอ เนี่ยนะเขาเนี่ยก็เริ่มหาหนทางที่จะทำให้ชาวปาเลสไตน์อพยพทั้งหลายแหล่เนี่ยได้กลับไปอยู่ในถิ่นที่พวกเขาเชื่อว่าอิสราเอลเนี่ยได้แย่งไปจากพวกเขานะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็คงจะเป็นวิธีอะไรที่แบบ ดีๆแล้วคือพยายามจะหาหนทางที่มันสงบสุขได้มากที่สุดนะครับแต่อย่างที่เรารู้ๆกันตะวันออกกลางเนี่ยมันมันมันสงบสุขกันได้ไหมล่ะในเวลาต่อมานะครับไอ้การปลดปล่อยของพวกเขาเนี่ยก็เลยได้เริ่มกลายเป็นการสั่งสมอาวุธขึ้นมาสั่งสมอุปกรณ์นานาที่พร้อมจะไปบวกอย่างเดียวนั่นแหละแล้วในเวลาต่อมาเมื่อกลุ่มอพยพเหล่านั้นเนี่ยเขาได้มีทายาทใหม่ๆก็คือเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขาได้เกิดขึ้นมาในแคมป์อพยพเลยแล้วก็ได้รับความยากลำบากในแคมป์อพยพตั้งแต่ต้นกำเนิดนะครับผมพวกเขาเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าไอ้ชาติที่ได้ให้พวกเขาได้อพยพเข้ามาอยู่เนี่ยมันได้กดขี่ข่มเหงพวกเขาไปซะงั้นนะครับคือไม่ได้เห็นบุญคุณเลยว่าแต่ก่อนเนี่ยชาติอาหรับเหล่านี้ก็ได้รับเขาขึ้นมานะเนื่องจากมันก็ไม่ได้มีภาพอะไรตั้งแต่ตอนที่เขาได้อพยพหนีมาไงคือเกิดมาก็ลำบากแล้วนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้เกิดการที่ว่าไอ้กลุ่มผู้อพยพเหล่านี้ก็เริ่มจะทำเรื่องอะไรไม่น่ารักกับชาติที่เขาได้อพยพเข้าไปอยู่แล้วนะหรือแฮชแท็กชาวนากับงูเห่าเนี่ยแหละและก็แน่นอนครับทางชาติที่ได้รับผู้อพยพเข้าไปเนี่ยก็เริ่มไม่โอกับพวกเขาเหมือนกันมันก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมาพอมันจะเกิดสงครามอะไรระหว่างอิสราเอลกับกาซาหรืออิสราเอลกับ west bank แล้วมันได้มีผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ได้แตกกระซ่านออกมานะครับชนชาติอาหรับต่างๆเนี่ยก็พยายามจะหาทางแบบไม่ไม่ไม่รับผู้อพยพแล้วหรือหาทางแบบเคลียร์ให้ผู้อพยพเนี่ยเขาไปยังชาติอื่นกันแทนนะครับผมซึ่งทีนี้เนี่ยเราก็มาดูกันดีกว่าว่าแล้วไอ้วีรกรรมของกลุ่มชาวอพยพปาเลสไตน์ที่ได้หนีเข้าไปก่อร่างสร้างปัญหาในแต่ละที่เนี่ยมันได้ร้ายแรงขนาดนั้นกันเลยเหรอมันถึงทำให้ชนชาติอาหรับด้วยกันเองเนี่ยเขาถึงขยาดไม่อยากรับกันนะครับเราก็มาเริ่มกันจากปัญหาในจอร์แดนหรือว่าชนชาติอาหรับที่เหมือนจะใจดีที่สุดแล้วละมั้งครับในบรรดาผู้รับผู้อพยพเนี่ยก็คือนอกจากที่จอร์แดนจะรับผู้อพยพก็ยังได้มีการให้สัญชาติกับกลุ่มผู้อพยพอีกจำได้ไหมซึ่งไอตอนแรกๆเนี่ยเหตุการณ์มันก็ดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับหากแต่ว่าพอระยะเวลามันผ่านไปถึงสามทศวรรษหรือว่าตอนที่กลุ่มผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ได้กลายเป็น พี แอล โอ หรือองค์กรก่อการร้ายภายใต้ชื่อว่าการปลดปล่อยชาวปาเลสไตน์นี่แหละ พวก พี แอล โอ เนี่ยก็ได้เริ่มเปลี่ยนให้ค่ายผู้ลี้ภัยของจอร์แดนนะครับกลายเป็นเหมือนกับป้อมปราการพระคลังอาวุธอะไรของเขาที่ว่า พี แอล โอ ก็จะเริ่มเอาอาวุธเนี่ยมาสั่งสมอยู่ในตรงบริเวณของโซนผู้อพยพนะซึ่งก็แน่นอนมันก็เป็นเรื่องราวที่ไม่ปลอดภัยกับจอร์แดนสิเพราะจอร์แดนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับประเทศที่ไม่ค่อยจะไปบวกกับประเทศรอบๆข้างนะครับผมถ้าเปรียบเทียบภาพให้เห็นง่ายๆจอร์แดนนี่ก็จะเป็นเหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์ของแดนอาหรับนะคือเป็นประเทศที่เป็นกลางนะครับผมแต่นั่นแหละพอมันจะเป็นกลางปุ๊บนะครับมันก็ดันไปขัดกับอุดมการณ์ของกลุ่ม พี แอล โอ ครับไอ้กลุ่ม พี แอล โอ ในตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้เริ่มมีการประท้วงต่างๆในจอร์แดนขึ้นมามีการไปลอบสังหารประธานาธิบดีของจอร์แดนพยายามไปสังหารนักการทูตของจอร์แดนประจำกรุงลอนดอนพยายามจะไปท้าทายอำนาจอธิปไตยของจอร์แดนก็คือพยายามจะไปแบบ ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ของจอร์แดนกันเลยอ่ะซึ่งนั่นแหละครับเมื่อเรื่องราวมันได้รุนแรงขนาดลามปามไปถึงองค์เหนือหัวของจอร์แดนแบบนี้นะจอร์แดนก็รับไม่ได้สิครับจอร์แดนในตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้ส่งกองกำลังจำนวนมากเลยเพื่อจะไปปราบปรามไอ้กลุ่ม พี แอล โอ เนี่ยแหละจนมันทำให้เกิดเป็นสมรภูมินองเลือดอยู่แบบเนืองๆเล็กๆเลยนะครับที่ผลก็คือนอกจากมันจะมีคนเสียชีวิตเป็นพันแล้วเนี่ยพวกชาวอพยพปาเลสไตน์กว่าอีกหลากหลายพันรวมถึงคนที่ได้ถูกรับสัญชาติเป็นชาวจอร์แดนแล้วนะก็ได้ถูกถอดสัญชาติออกแล้วก็เนรเทศบอกออกไปเลยไม่ต้องมาอยู่ในจอร์แดนอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งความซวยเนี่ยมันก็ได้ลามปามไปถึงกับพวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ที่เขาแบบไม่ได้คิดอยากจะไปหาเรื่องอะไรด้วยแต่ก็ได้เกิดความระแวงขึ้นแล้วแบบเดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นกลุ่ม พี แอล โอ เลยป่ะก็เลยได้ถูกเนรเทศออกไปหรือแฮชแท็กปลาเน่าตัวเดียวทำให้มันปลาเสียทั้งแผงนั่นแหละครับและพอหลังจากที่กลุ่มผู้ก่อการร้ายเหล่านี้ได้ถูกเนรเทศออกไปใช่ไหมพวกเขาก็เร่ร่อนไปยังดินแดนประเทศกลุ่มอาหรับอื่นๆที่มันใกล้เคียงนะครับอย่างเลบานอนเนี่ยแหละแล้วก็เช่นเคยเลยครับความวิบัติเนี่ยมันก็ได้มาบังเกิดในเลบานอนในเวลาต่อมาเลยก็คือพวกกลุ่มผู้ก่อการร้ายเหล่านี้นะก็ได้ไปปักหลักลงยังเลบานอนนะครับและพวกเขาก็สร้างฐานอะไรต่างๆเอาอาวุธเข้ามาสะสมกันเหมือนเดิมนอกจากนั้นก็ยังไปแทรกแซงการเมืองในเลบานอนต่างๆนานาด้วยจนมันได้จุดชนวนให้เกิดเป็นสงครามกลางเมืองของเลบานอนที่ก็ได้กินระยะเวลามาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงช่วงต้นๆของยุค เก้าสิบ นู่นเลยคือเกือบสองทศวรรษอะ ที่มันได้ทำให้มีคนตายในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะไปกว่า หนึ่งแสน คนแล้วก็ไร้บ้านอีกไม่รู้กี่แสนนะครับผมหรือว่าอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งที่เราน่าจะคุ้นๆกันดีก็คือไอ้ช่วงปี สองพันยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาที่อิสราเอลก็ได้เริ่มตบกับฮามาสจำได้ไหมแล้วอยู่มันก็มีพวกกลุ่มฮิชบุลเลาะห์อะไรในเลบานอนเนี่ยที่ก็ได้เข้าไปจอยด้วยกันในสงครามอิสราเอลจนกระทั่งสุดท้ายและเลบานอนก็ต้องมาโดนลูกหลงจากอิสราเอลกันมาอย่างอีกเยอะแยะเลยนะครับผมคืออิสราเอลก็ได้ยกคนเข้ามาถล่มในเลบานอนกันเลยโดยบอกว่าเนี่ยในเลบานอนเนี่ยมันมีพวกกลุ่มผู้ก่อการร้ายพวกอยากจะปลดปล่อยปาเลสไตน์อยู่เราก็เลยคงจะเข้าใจสภาพนะแบบว่าชาวเลบานอนเขาก็คงจะรู้สึกขยาดกับการที่มีกลุ่มผู้อพยพเนี่ยมาอยู่ในบ้านเขาแล้วมันได้ทำให้บ้านเขานั้นมันซวยนะครับผมและก็นั่นแหละครับผมด้วยหลังจากเหตุการณ์ต่างๆนานาที่มันได้เกิดขึ้นในเลบานอนนะสถานการณ์ของผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ในเลบานอนเนี่ยก็เลยเป็นแบบโดนกีดกันทางการเมืองโดนห้ามไม่ให้เข้าไปทำอะไรหลายๆอย่างเลยคือกักกันไม่ให้คนเหล่านั้นเนี่ยได้มันมีอำนาจมากขึ้นและอาจจะเข้าไปแทรกแซงอะไรในเลบานอนอีกนะครับผมแต่ตอนนี้ก็แบบโดนแทรกแซงกันเข้าไปแล้วแหละหรือว่าอันนี้นี่นี่เด็ดเลยนั่นก็คือเรื่องราวของ กลุ่มผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ในคูเวตที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์สงครามอิรักกับคูเวตนะครับที่หลังจากซัดดัมได้ขึ้นมามีอำนาจในอิรักใช่ไหมซัดดัมเนี่ยก็กลางครับส่งคนก็ไปบุกในคูเวตกันเลยแล้วด้วยความที่ว่าผู้นำของกลุ่มปลดปล่อยชาวปาเลสไตน์ในตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับจะ อวยใจให้กับซัดดัมอยู่สักนิดหนึ่งนะครับเขาก็เลยได้ไปร่วมกับซัดดัมอ่ะเพื่อจะมาบุกคูเวตกันด้วยคือเป็นหนอนบ่อนไส้จากภายในกันเลยนะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้คูเวตในตอนนั้นนะครับถึงกับสบถออกมาเลยว่าคูเวตนี่ข้าให้เจ้าอยู่ในบ้านข้าแล้วเจ้ามาทำตัวเป็นงูเห่าแบบนี้เลยได้มันก็เลยได้ทำให้พอหลังจากที่สงครามคูเวตกับอิรักได้จบลงแล้วคูเวตก็เป็นฝ่ายชนะนะครับคูเวตเนี่ยก็เลยได้ไล่ออกไปเลยไอ้พวกชาวปาเลสไตน์อพยพกว่าหลายแสนเนี่ยออกไปให้หมดไม่ต้อนรับพวกนี้แล้วไม่ต้องกลับเข้ามาในชาติเขาอีกเลยนะครับผมและไอ้เรื่องราวแนวเนี้ยมันก็จะไปเกิดซ้ำๆกันกับดินแดนอาหรับอื่นๆที่เขาได้ไปรับชาติอพยพปาเลสไตน์เนี่ยเข้าไปนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องอีกเยอะแยะมากเลยถ้าให้แอดเล่าเรียงตามประเทศเนี่ยแอดว่าเพื่อนๆน่าจะได้หลับกันไปสักสามรอบกันแน่แต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละเพื่อนๆก็น่าจะพอ get idea กันนะครับว่าไอ้ปัญหาของผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ในวงเล็บบางกลุ่มที่มันได้หัวรุนแรงเนี่ยมันก็ไปเลยไปทำให้ชาติอาหรับต่างๆที่เขาเคยต้อนรับเข้าไปเนี่ยนะหลังๆก็รู้สึกขยดขยาดแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวรับไปแล้วมันจะเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมาอีกหรือเปล่ากลุ่มชาติอาหรับต่างๆนะครับก็เลยพยายามขับไล่หรือว่าเนรเทศพวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์เนี่ยออกไปบางประเทศก็แบบโจ่งแจ้งบ้างหรือบางประเทศก็แบบขับไล่ไปแบบเนิบๆไม่ให้ชาติอื่นได้รู้นะครับเพราะจริงๆไอ้เบื้องหลังเรื่องนี้เนี่ยมันยังมีเหตุผลทางการเมืองอีกที่แบบบางทีชาติรับผู้อพยพนะเขายังให้พวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์อยู่นะเนื่องด้วยว่าเหตุผลทางการเมืองในเวทีโลกหรือว่าเรื่องราวการคานอำนาจกันระหว่างอิสราเอลอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะลองคิดดูนะถ้าหากประเทศพวกผู้อพยพเนี่ยเขาได้รับพวกผู้อพยพชาวปาเลสไตน์ไปหมดแล้วก็ไม่ได้ไปให้สัญชาติไอ้คนอพยพชาวปาเลสไตน์เนี่ยก็ไม่ต้องเป็นปาเลสไตน์แล้วสิก็สามารถอยู่ในบ้านนั้นได้ซึ่งมันก็ไปโดนใจอิสราเอลอีกแบบไม่อยากให้ปาเลสไตน์มาอยู่ในดินแดนนะครับตั้งแต่ยาวนานแล้วนะครับผมซึ่งถามว่าแล้วส่วนในมุมมองของผู้อพยพชาวปาเลสไตน์เนี่ยเขาเนี่ยอยากจะได้สัญชาติได้ไปอยู่ในประเทศที่เขาได้อพยพหนีกันไปอยู่หรือเปล่านะครับเราก็ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ไม่นะครับผมเขาก็ยังมีความหวังอยู่ว่าเขาเนี่ยจะสามารถกลับไปอยู่ในบ้านของเขาได้คือโอเคละอาจจะไม่ต้องขับไล่อิสราเอลออกไปหมดจนหมดเกลี้ยงดินแดนได้เป็นดินแดนของปาเลสไตน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่มันจะทำไม่ได้เลยเหรอกับการที่แบบแบ่งที่อยู่กันอยู่กันอย่างสงบสุขไม่ต้องมาหาเรื่องแบบยิงกันไปยิงกันมาอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าจะให้แอดตอบโดยความคิดแอดนะแอดว่ามันคงจะไม่ได้นะครับผมเพราะมันก็ยังมีฝ่ายหัวรุนแรงอยู่ทั้งสองฟากอ่ะไม่ว่าทั้งปาเลสไตน์หัวรุนแรงหรือว่าอิสราเอลหัวรุนแรงนะครับมันก็เลยน่าจะทำให้ปัญหาของผู้อพยพชาวปาเลสไตน์เนี่ยก็ยังไม่ได้จบสิ้นลงในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งอันนี้ถ้าหากใครอยากฟังว่าแล้วทำไมชาติจอร์แดนเขาถึงเป็นเหมือนกับสวิตเซอร์แลนด์ของอาหรับหรือว่าเป็นประเทศที่เป็นกลางโดยที่ไม่มีดินแดนไหนอยากจะไปทำสงครามกับจอร์แดนเลยนะครับผมก็สามารถไปฟังที่ลิงก์ซึ่งแอดได้แปะเอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย